ลูกกำลังจะเข้ามหาลัยซื้อบ้านหรือเช่าบ้านดี
อันนี้อยากให้ดูหลาย ๆ ปัจจัยอย่างเช่น ลูกเราที่เรียนมหาลัยเรียนระยะเวลามากน้อยหรือนานแค่ไหนเช่นบางคนอาจจะเรียนแค่1ปี 2 ปีระยะสั้น1-2 ปีอันเนี้ยก็ถือว่าระยะสั้นนะอันเนี้ยผมแนะนำว่าอาจจะเช่าไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามองระยะไกลๆเช่น ลูกอาจจะเรียนมหาลัย 4 ปี 5 ปีหรือ 6 ปีใดๆก็ตามแต่เนี่ยถ้าเราได้บ้านที่ราคาถูกและต่ำกว่าตลาด ผมแนะนำว่าให้ลงทุนในการซื้อบ้านก็จะดีกว่า เพราะว่าสมมติลูกเราเรียนจบไปแล้วบ้านในอสังหาตรงนั้นเนี่ยจะหาคนเช่าได้ง่ายกว่า อันที่ 2 เลย เรื่องทำเลถ้าทำเลที่อยู่ใกล้มหาลัยความต้องการของคนที่เช่าเนี่ยมักจะสูงตาม เพราะว่าในเรื่องพื้นที่ของใกล้มหาลัยก็จะมีอย่างอื่นตามมา เช่น อาจจะมีชุมชน อาจจะมีตลาด อาจจะมีเป็นบางที่เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเมืองย่อมๆเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ทำเลหรือบ้านในโซนตรงนั้นเนี่ยก็จะดีกว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือดูที่งบประมาณของครอบครัว ถ้าซื้อแล้วเรามองถึงการลงทุนระยะยาว อันเนี้ยคุ้มกว่าแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่างบประมาณเราไม่ถึงก็แนะนำว่าให้เช่าก่อนก็ได้ อันเนี้ยบอกไว้ก่อนถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน เรามีเงินก้อน แนะนำว่าให้ซื้อ แต่ว่าต้องซื้อราคาต่ำกว่าตลาด แล้วคุณล่ะ ถ้ามีลูกเรียนมหาลัย คิดว่าเราควรจะซื้ออสังหา หรือเช่าอสังหาแถวนั้นดีครับ